ท่านผู้ฟังครับวันนี้รักถิ่นรักไทยนะครับมานอกสถานที่นะครับเราอยู่บริเวณวัดประยุรวงศาวาสนะครับวันนี้มีโอกาสนำทุกท่านนะครับที่เป็นแฟนๆรักถิ่นรักไทยแล้วก็ท่านที่สนใจนะครับติดตามรักถิ่นรักไทยนะครับมาพบกับพระคุณเจ้ารูปหนึ่งนะครับ นมัสการท่านสันติสุขครับ
ขอเจริญพร
ท่านเจริญพรท่านพูดต่อสิผมกำลังจะให้ท่านผู้ฟังเดาท่านว่าท่านมาจากจังหวัดไหน แนะนำตัวเองก่อน
ขอเจริญพร
ครับ
อาตมาภาพชื่อว่าพระมหาสันติสุขสันติกโร
ครับ
นะก็ได้เดินทางมาจาก จังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอบ้านเกิดก็อยู่ที่อำเภอกระสัง
ครับ
ตำบลชุมแสงบ้านสวายโส
ครับ
ครับ
ท่าน ภาษาเนี่ย แถวนั้นเขาเรียกว่าภาษาอะไร
แถวบ้านนี้จะเป็นภาษาเขมร
ภาษาเขมรเนาะแต่จริงๆก็คือภาษาอีสานใต้
ครับอีสานใต้
นะ ติดชายแดนกับกัมพูชา เราก็เรียกภาษาอีสานใต้แต่ขึ้นไปข้างบนหน่อยก็เรียกภาษาอีสานก็คือเหมือนกับพูดลาวนะครับ
เจริญพร
ทีนี้ท่านผู้ฟังครับที่ได้มาคุยกับท่านสันติสุขเพราะว่า มีผู้ติดตามใน TikTok ท่านเยอะมากท่านลองเล่าให้ฟังเลยว่าทำไมมีผู้ติดตามเยอะ
ก็นับตั้งแต่แรก อาตมาก็ไม่ได้ นะคิดว่าจะมีคนติดตามก็ได้ลงไปตามสื่อตอนในช่วงนั้น
ครับ ครับ
จะเป็นช่วงน้ำท่วม
ครับนานแล้วนานแล้วเนาะ
นานแล้วครับผม
ครับ
นะน้ำท่วมก็เลยลองถ่ายคลิปเล่นๆตามภาษาตอนนั้นช่วงนั้นเป็นเณร
ครับ
ตามภาษาเด็กบ้านนอกโยม ตามพระบ้านนอกก็เข้าป่าเข้าดง
ครับ ครับ
ก็เดินไปเยี่ยมชมตามหมู่บ้านเพราะว่าช่วงนั้นน้ำท่วมก็เลยถ่ายลงเล่นๆลง TikTok พอตอนเช้ามา
มีคนดูเต็มเลย
เข้าไปดู คนก็แชร์กันเยอะ ครับแล้วก็ลงตามเพจตาม Facebook ต่างๆ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งท่านเรากำลังจะคุยกันต่อว่าถ้าเผื่อมีพระคุณเจ้าสักรูปหนึ่งเนาะ
ครับเจริญพร
อยากจะเอา สื่อออนไลน์แบบเนี้ยไปใช้ในการเผยแพร่เอาไปในการสอนธรรมะสำหรับคนทั่วไป
เจริญพร
คือมีคนมาสนใจเนี่ยมันดีแล้วแต่ว่าทำยังไงจะเอาความสนใจเนี่ยนะครับประยุกต์กับคำสอนของพระพุทธเจ้าไปให้ทางพวกเราที่ใช้สื่อกันเยอะๆเนาะประมาณเนี้ยแล้วมันก็จะเป็นประโยชน์นะครับอ่ะเดี๋ยวเรื่องนี้เราย้อนกลับมาอย่างนี้ผมถามท่านนิดนึงเป็นพระต่างจังหวัดมากรุงเทพมองเห็นกรุงเทพเป็นยังไงบ้างก่อน
ครับ มองเห็นความศรีวิไลความเจริญรุ่งเรือง มาที่นิโยมเอ้ยนะฮะหลงทาง
เอา มานี่ลีลาแบบนี้ลีลาแบบนี้อ่ะมันเป็นยังไงท่านมันเป็นยังไงเอา
มาช่วงแรกก็
มันเป็นยังไง
หลงทางอยู่
หลงทางเลย
ครับเพราะว่ายังไม่รู้จักมักคุ้นไม่เคยเข้าเมืองกรุง ส่วนมากก็มาแต่กับเขาไม่เคยได้มาด้วยตนเอง
ครับ ตอนนี้มาเอง เลย
พอแต่มาทีนี้ก็มาสามรูป
ครับ
มาแล้วก็ ไม่รู้จักแท็กซี่ไม่รู้จักอะไร
สนุกไหมสนุกไหมท่านลงยังไงท่านลงไงลงที่หมอชิดลงที่หัวลำโพงลงที่ไหนบางซื่อเลยนะไปไงต่อท่านลงบางซื่อแล้วไปไงต่อ
ลงจากบางซื่อ ขึ้นรถ ตอนแรกก็นั่งรถไฟมาก็ซื้อตั๋ว
ลงบางซื่อ
นะด้วยความเป็นพระเขาก็จะมีที่นั่ง
จำ
นะครับผู้พิการผู้สูงอายุแล้วก็พระภิกษุสงฆ์สามเณร
เฉพาะ ครับ
ที่เราซื้อก็ไม่ได้นั่งดอกโยม
แต่ได้นั่งอยู่ได้นั่งอยู่ใช่ไหมได้นั่งอยู่
ครับแต่ได้นั่งอยู่ ที่เขาจัดให้
ครับ
นะก็นั่งปวดหลังมาอย่างนั้นทั้งคืน พอมา
เฮ้ยไม่เป็นไรท่านทนพระเป็นพระต้องให้ทนเขาบอกนะพระเจ้าบอกให้ทนนะ
ครับ อ๋อต้องทน ครับ
ทนทั้งคืนเลยมาถึงกรุงเทพอภิวัฒน์หรือบางซื่อเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างครับ
ขันติ บางซื่อช่วงเช้า ก็มีรถแท็กซี่โบก
ครับ
รถแท็กซี่ก็เลย
ไปไหนท่านบอกว่าไปไหน
บอกว่ามาที่วัดประยุรวงศาวาส
เขารู้จักเลยไหมแท็กซี่รู้จักเลยไหม
เขาก็ รู้จัก
รู้จักนะ
เจริญพร
แล้วก็พามา
แล้วก็พามาถึงวัดแต่ตอนกลับนี่เลยหารถแท็กซี่ไม่มี
ครับได้เดินกลับท่านเดินกลับเดิน
ครับก็เลยเดินหาจนรอบ
ครับ
เขตวัดประยุรวงศาวาส
ครับอันนี้คือท่านมารอบหนึ่งแล้วกลับไปรอบหนึ่งแล้วใช่ไหม
เจริญพรกลับรอบหนึ่งแล้ว
อ๋อมาสองรอบแล้ว นะครับ
พอแต่ทีนี้ก็นั่งรถแท็กซี่โยม
ครับ
ไม่รู้โดยเดชะบุญหรือวาสนาอะไรแท็กซี่ไม่มีเอ
ครับ
ในช่วงวันนั้นก็ร้อน
จากวัดประยูร
จากวัดประยูร
ไปหัวลำไปกรุงเทพพิวัตรเอาไปหมอชิดเปลี่ยนรถเป็นรถบัสแล้ว
ไปมอชิด นี่เปลี่ยนรถบัสแล้วทีนี้
ครับ
ก็เลยกลับไปทีนี้ก็กลับมา
เดี๋ยวท่านแท็กซี่ไม่มีแอร์นี่เขาลดราคาให้ไหม
เต็ม
เต็ม
ครับไม่ลด
แล้วท่านให้พรญาติโยมคนขับแท็กซี่บ้างไหม ไม่ได้เอาทนเอาเป็นว่าต้องอดทนต้องอดทนก่อนนะต้องอดทนก่อนนะ
อดทนอดทนเจริญพร
อันนี้รอบสองกลับไปทีนี้มองภาพรวมมันลำบากเรื่องการเดินทางเนาะ
เจริญพร
ท่านเอางี้ถ้าเผื่อมีพระต่างจากต่างจังหวัดหรือคนที่ต่างจังหวัดอยากเข้ามากรุงเทพท่านที่ว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเพื่อให้การเดินทางมันรู้เรื่องก่อนต้องศึกษาเส้นทางก่อนไหม
ต้องศึกษาเส้นทางกันก่อน
ยังไงดีถามคนที่เคยมา
ถามคนที่เคยมาหรือว่าแต่บางรูปก็หลายรูปน่าจะเคยสัมผัสหรือเคยเข้ามาแล้วแต่อาตมาเนี่ยแหละก็ไม่ค่อยได้มากับเขา
ครับ ครับ
ก็เลยมีเพื่อนที่เคยอยู่กรุงเทพ
ครับแนะนำ
แนะนำก็เลย
ว่า
ได้มาถูกทางกัน
ทีนี้มาถึงกรุงเทพแล้วยังไงก็มาถึงกรุงเทพจะกี่รอบก็ตามท่านเห็นอะไรในกรุงเทพบ้างสมมติจะไปเล่าให้คนที่อยู่ต่างจังหวัดฟัง ญาติโยมโน่นนี่นั่น
เห็นความศิวิไลความเจริญรุ่งเรือง
มันยังไงท่านศรีวิไลนี่แปลว่าอะไรท่าน
ศิวิไลนี่คือความเจริญรุ่งเรือง
เห็นอะไรบ้างครับตึกรามบ้านช่องถนนหนทาง
มีตึก สูงๆ แต่ว่า ยังไม่เห็นมีทุ่งนาแบบบ้านเรา
ไม่เห็นมีทุ่งนา
เจริญพรมีทั้งมีเรือมีการส่งสินค้า
มัน มีเรือ
ความเจริญโยมนะเรียกว่าความเจริญ
ครับ
บ้านเรานี่ก็ไม่มีแบบนี้หรอก
ชอบแบบไหนชอบแบบไหนก่อนมาถึงกรุงเทพตึกกับต่างจังหวัด
แต่ถ้าเอาตามความเป็นจริงแล้วก็
ครับ
ชอบแบบบ้านนอกมากกว่า
ชอบแบบมันชอบต่างจังหวัดเนาะ
เจริญพร
นะครับมันน่าอยู่กว่านะท่าน
เจริญพรแต่ว่า กรุงเทพนี่เป็นเหมือนแหล่งการเรียนรู้
ครับ
หรือว่าแหล่งทรัพย์สินที่คนจากบ้านนอกต้องเดินทางเข้ามากรุงเทพเพื่อที่จะ
ครับ ครับ
หาประสบการณ์หรือว่าหาทรัพย์สินหา
มาได้
เจริญพร
แต่ว่ามาเดินเล่นเฉยๆคงไม่ได้นะ
เจริญพร
เรื่องของการค่ารถค่าครองชีพ
เจริญพร
โน่นนี่นั่นมันเยอะมาก็ต้องมีงานทำนะครับ
เจริญพร
มีลูกมีหลานอยู่ในกรุงเทพไหมท่านทำงานอยู่ที่นี่
มีแต่พี่สาว
พี่สาวมาเยี่ยมไหมพี่สาวมาเยี่ยมไหม
เพราะว่าน่าจะมาช่วงใกล้วันสุดท้าย
ใกล้ๆนะนะครับมาอยู่กรุงเทพแล้วทีนี้พอมาจากตรงนู้นมาถึงกรุงเทพเห็นตึกรามบ้านช่องท่านก็มาอยู่ในวัดนะวัดเนี้ยวัดประยุรวงศาวาสกับวัดทั่วไปในกรุงเทพความแตกต่างระหว่างวัดต่างจังหวัดกับวัดในกรุงเทพ
เจริญพร คือว่าวัด
ครับ
ในต่างจังหวัดนี่ก็ มันจะมีความแตกต่างกันวัดในกรุงเทพนี่ก็คือ
ต่าง
พื้นที่ก็อาจจะจำกัดหน่อย
จำกัดใช่
แต่ว่าจะมีสิ่งปลูกสร้างที่สวยงามเป็นระเบียบ
ครับ ครับ
แล้วก็บ้านนอกเรานี่ก็จะมีหมาแมวเยอะ
ครับ
โยมเอาไปปล่อย
ครับ
แต่ตามกรุงเทพนี่จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ครับ
มาหลายวันแล้วก็ยังไม่ค่อยเห็นหมา
ยังไม่ค่อยเห็นนะ
เจริญพร
ครับทีนี้ท่านถ้าเผื่อเราจะเอาสิ่งที่อยู่ในกรุงเทพไปใช้กับที่ต่างจังหวัดเช่นเรื่องของความเป็นระเบียบของวัดวาอารามเนี่ยคิดว่าเอาไปใช้ได้ไหม
ได้โยมนะ
ได้นะ
เอาไปพัฒนาวัดวาอารามของเรา
ครับ ไม่ต้องเน้นสร้างตึกแบบเดียวกันสร้างกุฏิแบบเดียวกันแต่ว่าไปเน้นเรื่องของการรักษาความสะอาดนะ
เจริญพร ความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ครับมองเห็นว่ามันสามารถเอาไปทำได้
เจริญพร
นะครับอ่ะทีนี้ท่านมาอยู่กรุงเทพแล้วตอนนี้กี่วันแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้น่าจะได้7 วันแล้ว
7 วันนะ ถ้าเผื่อให้อยู่สัก1 ปีอยู่ไหวไหม
ไม่น่าจะไหว
ไม่น่าจะไหว มันเป็นเพราะอะไรท่าน
เป็นเพราะว่าความเคยชิน
ความเคยชินนะ
กับการที่เราอยู่บ้านนอกมากกว่า
ครับ
มันถึงจะบ้านนอกแต่ว่าก็มีความสะดวกสบาย
ครับ
มากกว่าการอยู่กรุงเทพเพราะว่ากรุงเทพนี่ก็ลำบาก
ครับ
ไม่ว่าจะค่ารถค่าเรือค่าปัจจัยต่างๆ
ครับ
อยู่กรุงเทพนี่ถ้าหากว่าเราไม่มีประสบการณ์ในการเอาตัวรอดหรือว่า ไม่มีความรู้ไม่มีผู้หลักผู้ให
ครับ ไม่มียกเว้นไม่มียกเว้นพระเก็บค่าโดยสารเหมือนกันเหมือนคนทั่วไป
ญ่ เจริญพร หมดเหมือนกันทุกคน
เหมือนกันเลยนะ
โยมบางคนบอกว่าเอาทำไมไม่เอาบัตรประชาชนไปยื่นทางรถไฟเขาจะได้ให้ขึ้นฟรีไม่มีโยมนะหมดเหมือนกันทุกคน
อ้าว ไม่มี
ความเท่าเทียมแม้แต่พระนี่ก็เพิ่งจ่ายค่าเทอมไปเมื่อเที่ยงพระก็มีค่าเทอมเหมือนกัน
นะครับ ก็บอกญาติโยมทั้งหลายนะครับที่ฟังอยู่นะว่าบางทีค่าใช้จ่ายเหล่านี้ ที่จริงถ้าเผื่อไม่มีจะไปเรียนหนังสือจะเดินทางก็ลำบาก
เจริญพร
นะบางทีค่าเทอมนู่นนี่นั่นคือจะอยู่วัดเฉยๆบางทีท่านก็มีคนบอกว่าเอ๊ะพระอยู่เฉยๆทำไมต้องมีค่าใช้จ่ายด้วยทำไมต้องเสียค่าโน่นค่านี่นี่คือค่าเทอมนี่ค่าเดินทางใช่ไหม
เจริญพร เจริญพร
และค่าใช้จ่ายหรือซื้อหนังสือหนังหาประกงประกามากมายเลย
เจริญพร
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีส่วนหนึ่งซึ่งให้พระได้มีค่าใช้จ่ายนะครับอ่ะทีนี้อบรม หลักสูตรที่ท่านอบรมคือหลักสูตรอะไร
หลักสูตรพระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวง
เป็นยังไงครับถึงอยากมาอบรม
ได้รับแรงบันดาลใจและก็การแนะนำจากรุ่นพี่
ครับ ครับ
รุ่นหนึ่งรุ่นสอง
เก่งไหมที่ท่านผ่านการอบรมเก่งไหม
บอกว่า เก่งมากครับเขามีเทคนิคการพูดวิธีการพูดการเทศนาต่างๆ
เก่งนะ ครับ ครับ
ใช้โวหารเพื่อที่จะนำไปพัฒนาและก็
ครับ
สืบทอดพุทธศาสนาต่อไป
วันที่เรามาสัมภาษณ์นี้ได้ครึ่งทางของหลักสูตรพอดี7 วันเข้าวันที่ 8ได้เยอะไหมคิดว่า
เจริญพร ถือว่าได้มากเลยครับ
ครับ
เพียง 7-8 วันนี้ก็ถือว่าได้เยอะเทคนิคลีลาการเทศ
เทคนิคลีลาการ ครับ
สาริกาป้อนเหยื่อ
ครับ ทีนี้พอท่านฟังไปอีก8 วันคงได้อะไรอีกเยอะทีนี้เอาครึ่งหลักสูตรก่อน จะเอาไปประยุกต์ใช้กับการเทศการสอนได้ยังไงบ้าง
ก็ยึดผู้ฟังเป็นสำคัญ
เดี๋ยวเพื่อฟังเป็นสำคัญนะ
แล้วก็ใช้หลักทางพระพุทธศาสนา
ครับ
คือหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าที่ท่านได้ตรัสไว้อยู่ใน
ครับ
84,000 พระธรรมขันธ์
ครับ
พระสูตรพระวินัยแล้วก็พระอภิธรรม
ครับ
ให้เราได้ศึกษาแล้วก็นำสิ่งเหล่านี้ ได้มาเทศนาเพื่อโปรดญาติโยม
ครับ ทีนี้เอกลักษณ์ของท่านไม่ใช่พระที่แบบต้องนั่งเทศนั่งบรรยายนะเอกลักษณ์ของท่านนะเอกลักษณ์ของท่านเหมือนเอกลักษณ์ใน TikTok อะ เอกลักษณ์ในสื่อออนไลน์ท่านคิดว่าเนี่ยผ่านการอบรมที่เป็นรูปแบบเป็นมาตรฐานเป็นเรื่องเป็นราวกับสิ่งที่ท่านเป็นเอกลักษณ์ของท่านเป็นมันจะรวมกันได้ยังไง
ต้องปรับจูนเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม
ปรับยังไงบ้าง ครับ ครับ
หากว่าอะไรที่เราเคยทำไปมันอาจจะดูไม่เหมาะสมบ้าง
ครับ
เราก็นำสิ่งนั้นไปปรับให้มันดีขึ้น
ครับ
ครับแล้วก็เอาใช้ยึดหลักธรรมให้มากขึ้น
ครับ
ครับ
มีคนพูดในออนไลน์ไหมว่าเอ๊ะท่านทำแบบนี้เหมาะสมไหม
มีเยอะครับครับเนี่ยหากว่า
มีนะ กำลังฟังอยู่เนี่ยหลายท่านบอกอ่ะท่านดูสื่อของท่านก่อนชื่ออะไรนะใน TikTok
ชื่อพระมหาสระกราว
มี TikTok อันเดียวมีช่องเดียวใช่ไหมที่คนดูเยอะ
มีสองช่อง
ครับ
สองช่องก็อีกช่องหนึ่งก็หลวงพี่มหาสัน
ของพี่มหาอันไหนช่องไหนคนดูเยอะกว่ากัน
มหาสระกราวนี่ก็จะเป็นช่องหลัก
สระเกานี่แปลว่า
บ้านนอก
บ้านนอกบ้านนอก
พระบ้านนอก
ตอนนี้ไม่ใช่พระสระเกาเป็นพระในเมือง
เป็นพระกรุงเทพแล้ว
อยู่กลางเมืองหลวงพระกรุงเทพแล้วผ่านการอบรมนะครับนี่สมมติคนเนี่ยกำลังฟังอยู่ในสมมติข้างหน้าเรานะ
เจริญพร
มีเด็กเท่านั้นเยาวชนเลยนะ มีนี่เยาวชนกำลังอยู่สมมตินะท่านกำลังจะพูดในเยาวชนจะเริ่มต้นยังไงถึงจะน่าสนใจ
เจริญพร
เนี่ยเยาวชนอยู่หลายร้อย
ถ้าหากว่า มีเยาวชนเราก็ต้องปรับ เปลี่ยน
ครับ
เทคนิคของเด็ก
ครับ
เราต้องเข้ากับเด็กให้ได้
นี่ท่านสมมติเยาวชนนี่เรากำลังเทศพูดให้เยาวชนฟังท่านกำลังจะพูดให้เยาวชนฟัง
อ๋อ
เอาสักหน่อยสักหน่อย300คนนั่งอยู่เนี่ย
สวัสดีครับนะถ้า จะเป็นเยาวชนเราก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ มีรูปแบบหนึ่ง
แต่หลวงพี่ก็พูดไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
หรออบรมปกติอบรมเด็กบ่อยไหมครับ
อบรมเด็กก็บ่อยอยู่
บ่อยนะ
แต่ส่วนมากจะ
ระหว่างอบรมเยาวชนอบรมเด็กกับอบรมกับเทศวันพระ กับให้ฆราวาสญาติโยมที่มาบ่อยๆชอบแบบไหน
น่าจะชอบแบบเทศมากกว่าเทศสอนมากกว่า
เทศมากกว่าใช่ไหมแต่เอกลักษณ์ของท่านใน TikTok เป็นเอกลักษณ์ของคนสนุกสนานนะท่านผู้ฟังท่านที่กำลังฟังเราคุยกันอยู่นะครับผมกับท่านสันติสุขเนี่ยท่านลองไปดูใน TikTok นะครับจะมีลีลาหนึ่งซึ่งเป็นอะไรเป็นเอกลักษณ์ของท่านดีกว่าอะไรเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้คนสนใจ
คือความเป็นตัวของตัวเราเอง
คืออะไรบ้างครับ
คือ
ภาษาไหม
ภาษาแล้วก็สีผิว
สีผิวคงไม่เท่าไหร่สีผิวเนี่ยก็ไม่ต่างกันมากเนาะแล้วมันจะเป็นภาษาคือเวลาคนที่จะมองที่การนำเสนอลีลา
เจริญพร
นะภาษา นะครับท่านว่าจุดเด่นของท่านที่นำเสนอใน TikTok ทำให้คนสนใจนี่คืออะไร
น่าจะแปล
แป
กตา
ลกตรงไหนอ่ะท่านว่า
ก็ หากว่าพระรูปอื่นก็อาจจะไม่ค่อยมีทำแบบนี้ เจริญพร หลวงพี่ก็อาจจะแปลกแหวกแนวกว่าเขานิดนึง
ครับ
ครับ
แต่พอมาผ่านการอบรมเป็นเรื่องเป็นราวนี่ความแปลกอาจจะลดลงไหมหรือเท่าเดิม
อาจจะลดลงช่วงนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วเพราะว่า
ลดลง ครับ
ในช่วงแต่ก่อนอาจจะ เห็นผลไม้อะไรก็เอามานำเสนอให้ญาติโยมดูแต่ญาติโยมบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะพระทำเพื่อเงินหรือเพื่ออะไรแต่ที่จริงไม่ใช่
ครับ ไม่ใช่นะ
ครับเพื่อเอามานำเสนอให้ญาติโยมดูเฉย
ที่ทำมานี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องรายได้เลยไม่เกี่ยวเลยนะเป็นเรื่อง
ๆไม่เกี่ยวกับรายได้เพราะว่าไม่มีอยู่แล้ว
ครับ
เจริญพร
ทีนี้ท่านจะมีพระคุณเจ้ามาอบรมเยอะนะ
เจริญพร
ท่านกำลังจะบอกยังไงกับพระเราที่กำลังจะไปเทศสอนญาติโยมผ่านสื่อออนไลน์นี่ว่าจะเอาเรื่องอะไรไปใช้ในการเทศบ้าง
การที่
ผ่านสื่อออนไลน์นะ ต้องใช้ลีลายังไง
ต้องใช้ลีลาก็
ครับ
ใช้ตามเทคนิค แล้วก็ความรู้ความเข้าใจของเรา
ครับ ครับ
เอายึดผู้ฟัง
เอาเนื้อหาก่อนท่านเนื้อหาเอาเลยดิ
เป็นหลัก เอาหลักธรรม
ที่มันไม่ยากเกินไป
เอาหลักธรรมง่ายๆพื้นฐาน
ขณะนี้สมมติโลกเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยสังคมเรากำลังมีปัญหาเรื่องโรคซึมเศร้าเรื่องความไม่มีสุขนักนะเรื่องของการต้องทำมาหากินที่มันยุ่งยากลำบากเจ้าอะไรไปเทศในชาวบ้านฟังก่อน
เรื่องแบบนี้
ครับ
ก็ต้องเอา เรื่องของ การมีสติ
มีสตินะ
อยู่กับปัจจุบัน
ครับ
เพราะว่าคนส่วนมากจะชอบคิด เมื่อมีความคิด
ครับ <coughs> ครับ
อาจจะคิดไปก่อนล่วงหน้า
ครับ
ทั้งที่ยังไม่ถึงแต่ชอบคิดไว้ก่อนว่า
ยังไปไม่ถึง
จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ
คิดไว้ก่อนแล้วบางครั้งจิตตก ทำให้มันทุกข์
ครับ
ทุกข์เพราะความคิด
ทุกเพราะความคิดทุกเพราะความคิดทีนี้พอทำไปมันก็มีทุกข์เลยนะเช่นทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จท่านจะบอกคนยังไงคือทุกคนอะ ทำอะไรเนี่ย10 อย่างมันจะประสบความสำเร็จไม่กี่อย่างหรอกที่เหลือมันจะพลาดหวังทีนี้บางคนถ้าพลาดหวังแล้วไม่มีจิตใจที่จะอยู่กับตัวเองเนี่ยแล้วจะแพ้เยอะนะบางคนถึงขนาดฆ่าตัวตายโดดตึกนู่นนี่นั่นคือผิดหวังอยู่ไม่ได้เกิดอาการซึมเศร้าท่านจะบอกกับพวกเรายังไงบ้าง
เจริญพร เจริญพร เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับครับ
ได้ตรัสบอกไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีทั้งสมหวังผิดหวังโลกธรรมแปด
ครับ
ครับมีลาภเสื่อมลาภมียศ
มองให้เป็นเรื่องธรรมดา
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 เจริญพรว่า
แล้วก็
ต้องเตรียมใจเอาไว้
ครับแล้วสื่อออนไลน์เลยท่านตอนนี้เยาวชนเราใช้สื่อออนไลน์เยอะ
เจริญพร
คือประเทศไทยเนี่ยเขามีสถิติว่าใช้สื่อออนไลน์เกือบอันดับต้นๆของโลกเลยนะ
โอ้
ทั้ง TikTok YouTube Facebook Instagram คือสารพัดเลยคนไทยใช้แต่คนไทยไม่ใช้เพื่อการศึกษา
เจริญพร
จะใช้เพื่อความสนุกสนาน เหมือนกับที่มาดูท่านอ่ะ
เจริญพร
ก่อนหน้าเนี่ยคือจริงๆดูแล้วบางคนคือไม่ใช่มันผิดนะท่านดูแล้วมันก็มันก็สนุกสนานผ่อนคลายนะ
เจริญพร
แต่พอหลังจากนี้เป็นต้นไปท่านคิดว่าจะให้คนเราคนไทยเราเนี่ยกลับมาใช้สื่อออนไลน์แบบเนี้ยยังไงบ้างเพื่อที่จะได้ประโยชน์กับตัวเองด้วย
ใช้เพื่อการศึกษาหาความรู้
การศึกษา
เราต้อง รู้จักวิธีการมองแล้วก็ปรับความคิด mindset ของเราเนี่ยคือ
ครับครับ ครับ
เมื่อเรามองแล้วเราต้องตีความให้เป็นเราดูให้เป็น
ครับ
เมื่อเราดูเป็นแล้วอะไรที่มันไม่ใช่เราคิดว่ามันไม่ใช่เราอย่าทำตาม
ครับ ครับ
สิ่งใดที่เราดูแล้ว ว่าโอ้ยสิ่งนี้ที่ใช่เป็นประโยชน์
ครับ
เราก็นำสิ่งนั้นไปประยุกต์แล้วก็พัฒนาชีวิตของเรา
ครับ
เจริญพร
อ่ะอันนี้เป็นเรื่องทั่วๆไปเนาะ
เจริญพร
มองสังคมกับ คนทั่วไปเนี่ยกับการเข้าวัดเข้าวายังไงบ้างอันเนี้ย
ก็ในช่วงทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าจะไม่เหมือนแต่ก่อน
ครับแต่ก่อนเป็นไงท่าน
ในช่วงแต่ก่อนนี้ก็มีญาติโยม
เข้าวัดเยอะ
เข้าวัดเยอะ
ตอนนี้ทำไมคนไม่อยากเข้าวัด
ช่วงทุกวันนี้ก็ อาจจะมีหลายเหตุหลายปัจจัย ในช่วงสมัยแต่ก่อนนี้ก็ อาจจะยังไม่มีภาระไม่มี
ไม่มีแหล่งบันเทิงไม่มีห้าง
เจริญพร
มีเวลาเยอะ
เจริญพรทุกวันนี้คน
แล้วก็ไปเจอพระได้ทำบุญทำทานเนาะ
เจริญพร
ตอนนี้ทำไมคนไม่อยากเข้า
อาจจะ
ไม่สนุก
เจริญพรไม่สนุกเหมือนสมัยแต่ก่อน
ไม่สนุก
เพราะว่าสมัยแต่ก่อนก็มีวัด
ต้องไปเจอพระแบบท่านเนี่ยถึงจะสนุก เอ้าก็จริงเนี่ยไปเจอนะ ทีนี้ทำยังไงจะให้คนอยากเข้าวัด
ทำยังไงอยากให้คน
ถามพระก่อนคือถามท่าน คือสมมติท่านได้เป็นเจ้าวัด ถ้าให้คนในหมู่บ้านอยากเข้าวัดต้องทำยังไงก่อน
ก็ต้องมีสิ่งจูงใจ
เช่น
อาจจะ พาปฏิบัติธรรมเพราะว่ามันจะมีคนที่
เอาเด็กก็เอาเด็กก่อนเอาเด็กก่อนเด็กวัยรุ่น
เด็กวัยรุ่นก็จั
อายุ17 18ก็20ทำยังไงถึงเด็กอยากจะเข้าวัด
ดโครงการอบรม
อบรมยังไงถึงจะ
แล้วก็จะมีกิจกรรม
ครับอบรมยังไงถึงจะเด็กจะสนุกด้วย นั่งสมาธินี่เด็กเอาไหม
ต้องมีกิจกรรมนันทนาการ
เอาเนาะ นันทนาการเป็นท่านเป็นอยู่เนาะ
พอได้เจ
พอได้ นะอันนี้เด็กแล้วเยาวชนเนาะ
ริญพร
ควรจะอบรมยังไงกี่วันดีสมมติเด็กอยากจะให้เขาซาบซึ้งในพระรัตนตรัยต้องอบรมประมาณสักกี่วัน3 วัน 5 วัน 7 วัน
ประมาณ3 วัน
ประมาณ3 วันนะโรงเรียนต่างๆก็จะกิจกรรมไป
เจริญพร ให้เด็กมีความสนิทสนมคุ้นเคยกับวัด
ครับเรื่องมารยาท
เรื่องมารยาท
เรื่องการจิตอาสานะ
เจริญพร
กวาดวัดกวาดวากลับไปโรงเรียนกลับไปหมู่บ้านจะได้มีจิตอาสาไปทำนู่นทำนี่เนาะ
เจริญพร
แล้วก็ที่เขามาอยู่เขาก็เอาเวลาไปพูดคุยกับเพื่อนบ้างอะไรบ้างดีกว่าอยู่กับสื่อออนไลน์ตลอดเวลาเนาะ
เจริญพรใช่
แล้วถ้าเป็นโยมทั่วไป
โยมทั่วไป
จะทำยังไงใช่ทำไงถึงอยากจะเข้าวัดคือคนที่มีงานทำแล้วเนี่ยพอถึงเวลาเหนื่อยจากการทำงานนู่นนี่นั่นทำไงถึงอยากจะเข้าวัดมาฟังธรรม
ต้องมีแรงจูงใจ
เช่น
มีแรงจูงใจหาสิ่งใดที่เป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกัน
ครับ
มีวัดมีบ้านโรงเรียน
ครับ
ที่จะช่วยกันสนับสนุนกันไปไปมามา
ครับ
ช่วยเหลือกันแบ่งเบาภาระกัน
ครับ
วัดช่วยบ้านบ้านช่วยวัดวัดช่วยโรงเรียนโรงเรียนช่วยวัด
ครับ วิธีการเทศทำยังไงคนสูงอายุเนี่ยคือก็นั่งเนี่ยนั่งกันเต็มเลยเนี่ยมาวันพระใช่ไหมคนมานั่ง
คนสูงอายุนี่ก็จะเน้นหลักธรรม
ครับ เน้นยังไง ครับ
เพราะว่าคนแก่นี่ก็จะไม่เหมือนเด็ก
ครับ
ถ้าเราเทศให้ เน้นสาระมากเกินไปเด็กไม่ฟัง
ครับ
ถ้าเรา จะไม่เอาสาระเลย
ก็เสียเวลาเหมือนกันนะท่านก็เสียเวลาเทศคนฟังก็เสียเวลาฟังเพราะไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมก็ต้องแบ่งครึ่งๆเนาะ
ก็เสียเวลา ไม่ได้อะไรเลยเจริญพร เจริญพร
นี่คือสิ่งที่ท่านมองเห็น
เจริญพร
นะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งซึ่งท่าน มหาสโลกราวเนาะ นะครับได้มองเห็นนะทีนี้ถ้าเผื่ออยากติดตามช่องเนี่ยต่อไปนี้คิดว่าท่านบอกแล้วนะว่าหลังจากที่ได้มาอบรมแบบนี้นะครับเรื่องของการสนุกสนานเฮฮาซึ่งเคยทำมาลดลง
เจริญพร
เอ้าแฟนคลับหายเลยนะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรท่านบอกไม่เป็นไรนะ
แล้วก็
ครับ
ที่หลวงพี่ทำนี่ก็ไม่ได้หวังอยากดังหรือว่าอยากเด่นอะไร
มันบังเอิญ
มันบังเอิญเฉยๆมันมีเขาดูเราก็ลง
โลกโซเชียลนี่บังเอิญเนาะ
ตามของเรา
ครับ
อยู่เป็นแบบตัวของตัวเอง
ช่วงมาอบรมนี่ท่านไม่ได้ออก TikTok เลย
ก็มีลงบ้างลงเป็นรูป
แทบไม่ได้ออกเลยนะ นิดหน่อยนิดหน่อยนะ
เจริญพร
อ่ะพอกลับไปปุ๊บเนี่ยทำยังไง TikTok ของท่านจะเป็นช่องที่มีคุณภาพมีคนมาฟังจะเอาอะไรไปนำเสนอบ้างอ่ะ
นำสิ่งที่เราได้รับ
ครับ
หลักธรรมคำสอนที่เราได้รับจากครูบาอาจารย์ได้ลีลา
ลีลา ครับ
สาริกาป้อนเหยื่อ
ครับ
เพื่อปวงชนนำ
ครับ
ยึดหลัก ยึดหลักพุทธเทศนา
มันจะไม่สนุกเอานะท่าน
เราก็ต้อง ปรับเปลี่ยน
ต้องมีลีลานะต้องมีลีลาการนำเสนอด้วยภาษาพูดด้วยลีลาท่าทางเนาะ
เจริญพร เจริญพร
นั่นนะครับถึงจะอ่ะติดตามช่องทางได้ที่ท่านมหาสรกราวที่ TikTok กับอีกช่องหนึ่งคือ
พระ หลวงพี่ซันเดย์
วัดไหนนะท่านบอกวัดอีกทีหนึ่ง
อยู่วัดบ้านกระโดนตำบลไพศาลอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ กลับไปนี้วัดของท่านจะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
เผื่อมีคนยังไม่เคยไปแต่อยากจะไปแล้วรู้จักละผ่านช่องทางต่างๆอยากจะไปวัดอะไรที่จะเกิดขึ้นในวัดต่อจากนี้ไป อะไรบ้าง
ญาติโยม
เอาเรื่องสิ่งแวดล้อมกัน
อ๋ออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาวัดญาติโยมท่านใดอยากจะไปหาที่วัดก็สามารถไปได้
ครับ ครับ เป็นแหล่งเรียนรู้
นะก็ยินดีต้อนรับเป็นแหล่งเรียนรู้นะให้หลักธรรมคำสอนญาติโยมได้ตลอด
นะ
24 ชั่วโมงหรือว่าญาติโยมท่านใดมีปัญหามีเรื่องราวทุกข์ใจอะไรที่หลวงพี่จะสามารถนะช่วยเหลือหรืออาจ
ครับ ครับ
จะบอกหรือว่าจะสอนได้ก็ สามารถสอบถามได้แต่ยกเว้นเรื่องเดียว
เรื่องเดียว
เรื่องเงิน
เรื่องเงิน
พระก็ไม่มีเหมือนกัน
ที่ไหนก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นพระผมเองนะครับท่านก็จะคุยเรื่องเงินคือคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
เจริญพร
นะครับเรื่องเงินเป็นเรื่องที่เราจะต้องประหยัด
เจริญพร
ท่านพูดนิดนึงเรื่องการใช้เงินใช้ยังไงก่อน
เรื่องการใช้เงินนี้เราก็อันดับแรกโยม
ครับ มันหายาก ครับ
เก็บมีส่วนที่เก็บอย่าใช้เกินที่เราหามาได้
ครับ ได้100
ได้100ถ้าใช้120แบบนี้ก็ไม่เหลือติดหนี้อีก
ครับควรใช้กี่บาท
ควรใช้สักครึ่งหนึ่ง
มีหลักพระพุทธเจ้าไหมเรื่องนี้คำสอนทางพุทธศาสนาเรื่องการเก็บการใช้การมี
อันนี้อาตมาก็จำไม่ได้
น่าจะแบ่งเป็น3ส่วน
เจริญพร
ส่วนหนึ่งใช้
ครับส่วนหนึ่งเก็บ
ส่วนหนึ่งเก็บส่วนหนึ่งเอาไว้ลงทุน
เจริญพร
ประมาณนี้น่าจะ 2-3 ส่วนเนาะ ต่อจากนี้ไปนะครับท่านผู้ฟังอย่างที่ฟังท่านมหาสรกล่าวก็จะเห็นลีลาอันหนึ่งแต่คำถามก็คือว่าเรายังไม่ทิ้งสื่อออนไลน์นะเราอยู่ในโลกนี้นะ
เจริญพร ใช่
เราอยู่ในโลกสื่อออนไลน์เพราะฉะนั้นสื่อออนไลน์ก็จะเป็นแค่ช่องทางเป็นแค่วิธีการเพื่อที่จะนำเสนอสิ่งดีๆที่ท่านมีไปสู่พวกเรานะฆราวาสญาติโยมเยาวชน
ครับ มีผู้ผลิต ผู้บริโภคผู้ฟังเจริญพร
นะครับ เพราะฉะนั้นช่องทางที่เคยเห็นมาท่านอาจจะสนุกสนานหยิบนู่นหยิบนี่มานำเสนอต่อจากนี้ไปท่านบอกว่าท่านสรกราวก็จะไม่นำเสนอแบบนั้นแล้วนะโตขึ้น คิดว่าตัวเองโตขึ้นไหมใหญ่ขึ้นรู้เรื่องมากขึ้นเป็นมีวัยวุฒิมากขึ้น
เจริญพร อาจจะด้วยความที่ในช่วงนั้นเราอาจจะยังเป็นเด็ก
เป็นเด็กนะครับ
หรือว่าความที่เราบวชตั้งแต่เด็กก็เลย
ครับครับ
ขาดตอนเป็นเด็กไป
ครับ
ยังไม่เคยใช้ชีวิตตอนเป็นเด็กก็เลยอาจจะดูยังไม่ค่อยโต
ครับ สนุกสนานไป
เจริญพร
นะครับเห็นเขาใช้ก็ใช้แต่เพื่อนของท่านใช้เนี่ยอาจจะไม่เหมือนเด็กๆวัยรุ่นทั่วไปไม่ได้เรื่องสนุกสนานขนาดแต่ว่าใช้ลีลาคำพูด
เจริญพร
นะครับต่อไปนี้ก็ติดตามนะครับว่าลีลาของท่านมหาสรกล่าวกับสิ่งที่ท่านผ่านการอบรมนะครับได้เห็นสิ่งดีๆในวัดในกรุงเทพในเมืองใหญ่ๆเอาไปปรับใช้นะครับทั้งในวัดที่ท่านจำพรรษาอยู่ทั้งในเรื่องการนำเสนอคำสอนต่างๆหลักลีลาทั้งหลายจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
เจริญพร
ก็เดี๋ยวถ้าเผื่อมีความคืบหน้า รายการรักถิ่นรักไทยจะไปสัมภาษณ์ถึงวัดเลย
ได้เลยเจริญพรยินดีต้อนรับ
นะจะเห็นเดี๋ยวจะได้เห็นว่าวัดนี้สวยงามมากน้อยแค่ไหนมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ
เจริญพร
เอาโน่นนี่นั่นนะครับท่านผู้ฟังครับนี่คือรักถิ่นรักไทยนะครับวันนี้มาที่วัดประยุรวงศาวาสกับท่านมหาสรกล่าวนะครับเรามีเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับนำเสนอเรื่อยๆนะครับตามโอกาสที่เหมาะสมนะครับก็ติดตามช่องทางนี้ได้ทั้งใน YouTube นะครับใน Facebook ใน TikTok แล้วก็ช่องทางอื่นที่มีการเผยแพร่นะครับวันนี้กราบขอบพระคุณนะครับนมัสการท่านสรกล่าว
เจริญพร ขอเจริญพรกับอนุ ครับ
ที่จริงคือ
พระมหาสันติสุข
ครับฉายา
สันติกโร
ครับมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนมัสการครับนมัสการครับ
มาจากบุรีรัมย์ ครับเจริญพรสาธุ